ครับพี่น้องครับวันนี้พามา ดูสวนยางนะครับที่ เมื่อคืนนะครับผมลุกมากรีดตอนประมาณตีหนึ่งนะครับก็ ความเสียหายก็เกิดขึ้นนะครับฝนฝนลาดไปเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ว่ายังไงดีนะครับนี่ ก็กรีดเสร็จนะครับ ก็ฝน เอาไป ก็ นี่นะครับหน้ายางก็ เมื่อฝนมาก็จะประมาณนี้นะครับ
เมื่อหน้ายางเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ต้องหาอะไรมาทาเพื่อป้องกันโรคเชื้อราไว้นะครับ เพราะ หน้ายางเรามันเปียกชื้นตลอดนะครับในช่วงนี้นะครับ นี่ดูนะครับทั้งเปียกชื้นทั้ง ยางกระเด็นขึ้นไปจับไปเกาะหน้ายางนะครับทำให้ หน้ายางเราไม่เหือดไม่แห้งง่ายนะครับยิ่ง ที่สวนนี้นะครับของผมที่ทำอยู่นี่นะครับ ก็ เป็นสวนที่ใบทึบนะครับยิ่งสองห้าหนึ่งนะครับ สวนใบทึบแสงไม่ส่องถึงพื้นนะครับ ทำให้ ในสวนมีความชื้นเยอะนะครับ ยิ่งจะทำให้ หน้ายาง ที่ทำอยู่นะครับมัน เปียกชื้นตลอดนะครับไม่เหือดแห้งง่ายนะครับ ที่ผมเคยให้พี่น้องดู ใบที่ข้างบนนะครับ จะเป็นใบที่หนามากนะครับ เชื้อราก็เข้าโจมตีได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะเชื้อราไฟทอปธอรานะครับซึ่งเขาจะชอบมากับ ความชื้นนะครับในหน้าฝนนะครับ ก็เข้าโจมตีหน้ายางเราได้ง่ายนะครับ นี่นะครับเมื่อเราเปิดกรีดแล้วนะครับวันที่เรากรีดวันนี้อย่างอย่างวันนี้นะครับ ผมได้เปิดกรีดไปแล้วนะครับนี่ รอยกรีดก็กรีดใหม่ๆนะครับฝนตกลงมานะครับ น้ำฝนก็จะ ซึมลงในท่อน้ำยางมีโอกาสซึมลงในท่อน้ำยางได้ง่ายขึ้นนะครับ นั่นก็จะเป็นสาเหตุ ของเชื้อราถ้าเขา แทรกซึมหรือปะปนอยู่กับ ในรอบ ในอากาศในน้ำฝนที่ผสมมาก็เข้าโจมตีได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าง ที่ผมยกตัวอย่างว่าไฟทอปธอราตัวนี้นะครับ ซึ่งเราก็มีวิธีป้องกันนะครับ โดยนะครับหาสารที่ มี ความสามารถในการดูดซึมผ่าน เยื่อ อของ หน้ายางหรือต้นยางได้ง่ายนะครับ ซึ่ง มันจะมีคุณสมบัติ อยู่นะครับในสาร บางตัวที่สามารถ เมื่อเราทาเข้าไปแล้วนะครับ เขาสามารถ ดูดซึมผ่านเยื่อ ต่างๆของต้นยางได้ง่าย ก็คืออา สารที่มีชื่อว่าเมทาเล็กซิลนะครับ ซึ่ง ที่ผมใช้ทาอยู่ก็เป็นของ บริษัทยูนิไลท์นะครับที่ที่ส่งมาให้ทดลองใช้ดูนะครับ ก็เขาจะมีคุณสมบัติสามารถ ดูดซึมเข้าผ่านเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อนะครับของ ต้นยางได้ง่ายนะครับ ก็หามาใช้มาทาไว้นะครับ แต่ที่ ตรงนี้ผมยังยังไม่ได้ทามาถึงนะครับ ก็ยังไม่ได้ทานะครับ แต่ก็อยากแนะนำพี่น้องไว้นะครับว่าให้ หามาทาซะ ซึ่งผมก็ได้ลงคลิปการทาไว้แล้วนะครับ ให้พี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวผมจะ แทรกวิดีโอให้ดูนะครับ ต้นนี้ก็เสียหายหนักนะครับ ก็ ทั้งลาดทั้ง ถ้าตกไม่หนักจริงๆ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตกพอจะลาด นี่ก็มีอาการนะครับ มีอาการของ หน้ายุบบ้างนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับที่สวนนี้เป็นก็คือ อใบจะทึบนะครับ ใบข้างบนจะทึบ แล้วก็สาเหตุก็นี่ครับพี่น้องตามมาก็คือ หน้ายุบเส้นดำหน้าเน่านะครับ จากเชื้อราไฟทอปธอรานะครับ ซึ่ง ก็เมทาเล็กซิลนะครับ เขาจะมีคุณสมบัติไปยับยั้งเชื้อราตัวนี้ได้นะครับ ก็พี่น้องก็หามาใช้ลองดูนะครับ ทาไว้ซะนะครับ มันจะได้ ช่วยยับยั้งช่วยป้องกันเชื้อราตัวนี้ได้นะครับ ก็ฝากพี่น้อง ให้ดูแลรักษานะครับ ถ้าเราไม่ดูแลรักษา นะครับ ในหน้าฝนมันก็จะ ออกอาการ ให้เราเห็นได้ง่ายนะครับ หน้ายางเราจะดำนะครับ ยุบ นะครับ แล้วก็ เปื่อยเน่า ต่อมานะครับ ก็พี่น้องก็ลองหามา รักษาลองดูนะครับ นะครับ สามารถ ดูดซึมนะครับ แทรกซึมเข้าไปในเซลล์ต้นยางนะครับ ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไป
ยับยั้งนะครับหรือไปทำลายเชื้อราที่เข้ามาทำลาย หน้ายางของเรานะครับซึ่ง เชื้อราตัวนี้ก็คือไฟทอปธอร่านั่นเองนะครับซึ่งเขาจะ ชอบนะครับมากับฝนมากับความชื้นพูดง่ายๆก็คือมากับความชื้นนั่นเองนะครับ ยังไงพี่น้องก็ต้องดูแลรักษานะครับ ทาไว้ซะนะครับหามาทาไว้เพื่อป้องกันนะครับ แล้วก็รักษาไปในตัวนะครับต้นไหนที่เกิดน้อยนะครับก็ สามารถหายได้เร็วแผลแห้งได้เร็วนะครับอย่างที่ผม เอาลงให้พี่น้องไว้ได้ดูนะครับในคลิปก่อนๆนะครับ ก็ เขาสามารถแทรกซึมเข้าไปใน เซลล์หรือหน้ายางของเราได้ง่ายนะครับ คุณสมบัติของเมทาเล็กซิลนะครับ ซึ่งที่ผมใช้อยู่เป็นของยูนิไลท์นะครับก็ ขอบคุณนะครับท่านที่ส่งมาให้ใช้นะครับก็เป็นผลดีนะครับ เราสามารถ รับรู้ได้จากการที่เราทาเข้าไปนะครับมัน ที่เป็นน้อยๆนะครับก็แผลแห้งไปได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ที่เป็นมากก็ต้องใช้เวลาในการรักษาอยู่นะครับซึ่ง ก็ยังมีจุดที่ต้องรักษาอยู่นะครับที่ผมให้พี่น้องดูในคลิปก่อนๆนะครับ ก็ยังไงก็หามาทาซะนะครับ มันน้ำยางมัน เวลาเราเปิดท่อน้ำยางเราเปิดแล้วนะครับมัน เรากรีด แล้วน้ำจะลงซึมลงในท่อน้ำยางเราได้ง่ายนะครับ ก็ ลองลองเอามาใช้ดูนะครับพี่น้องครับเราจะรับยับยั้งเชื้อราไฟทอปธอราตัวนี้ได้นะครับ โดยการทาไว้นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาดูความเสียหายของน้ำฝนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ